รู้เฉพาะตน โดย ดังตฤณ ผมเขียนคอลัมน์คิดจากความว่างลงในเนชั่นสุดสัปดาห์มาประมาณ2 ปีเศษด้วยความหวังว่าคุณผู้อ่านจะสนุกกับธรรมะเห็นคอลัมน์ธรรมะมีสีสันได้ไม่ต่างจากเรื่องใกล้ตัวที่น่าสนใจทั้งหลายแหล่ และถ้าใครติดตามมาตลอดก็คงผ่านตาไปแล้วนะครับกับการนำเสนอวิธีเจริญสติแบบที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร หวังว่าคงไม่ยากและเห็นกันว่าทำตามได้จริงไม่ใช่หลักฝึกจิตที่ใช้ได้เฉพาะกับคนโบราณเมื่อ 2,000 ปีก่อนแต่ยังคงเป็นและจะเป็นหลักฝึกจิตที่ใช้ได้ตลอดไปตราบเท่าที่มนุษย์ยังมีอุปกรณ์คือกายแบบนี้ใจแบบนี้ของพวกเรา หลายคนอยากทราบว่าผมเอาหลักวิธีเจริญสติมาจากไหน คิดเองหรือฟังครูบาอาจารย์ท่านใดกันแน่ คำตอบคือผมเอามาจากพุทธพจน์เดิมสิ่งที่เติมเข้าไปคือประสบการณ์ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดา ตลอดจนคำให้การของผู้รู้แจ้งเห็นจริงตามพระองค์ท่าน ขอให้เข้าไปสืบสำรวจตรวจทานเทียบเคียงได้จากมหาสติปัฏฐานสูตร ซึ่งปัจจุบันหาได้ง่ายมากจากอินเทอร์เน็ตเช่นที่เว็บไซต์ larntham.net larndham.net ศึกษาดีๆจะพบว่าผมแทบลอกวิธีเจริญสติมาจากสูตรนี้คำต่อคำทีเดียวครับ แม้วิธีเรียบเรียงและการใช้โวหารจะเป็นภาษาสมัยใหม่ แต่ก็อิงพุทธพจน์ซึ่งกระจายอยู่ในสูตรอื่นเสมอ หากคุณสนใจและนำไปปฏิบัติจริงต่อให้ได้ผลดีเพียงเล็กน้อยมีสติรู้ตัวเพิ่มขึ้นนิดหน่อยชีวิตก็ต้องแปลกใหม่กว่าเดิมมากแล้ว แปลกไปเพราะอะไร เพราะนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วไม่มีใครสอนให้เรารู้จักตัวเองมีแต่แนะให้รู้จักคนอื่นรู้จักโลกรู้จักจักรวาลรู้จักสิ่งที่จับต้องไม่ได้มากมายสารพัด ต่อเมื่อมีใครสักคนที่มาแปลกสอนวิธีรู้จักตัวเองผ่านการดูกายใจอย่างละเอียด เราถึงค่อยพบอะไรที่ไม่เคยพบเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น เพราะเป็นของติดตัวเป็นของภายในเป็นของที่รู้ได้ด้วยใจเฉพาะตน เอาไปแสดงผ่านหูผ่านตาใครๆให้รู้ตามไม่ได้ ความแปลกใหม่ของชีวิตอาจเกิดจากอะไรง่ายๆอย่างเช่น ค้นพบว่าระหว่างรอใครสักคนเราจะรู้สึกเป็นทุกข์แบบกระวนกระวาย หากใจจดจ่ออยู่กับเขาด้วยความอยากให้มาถึงเสียที แต่หากสังเกตไปเล่นๆระหว่างนั้นว่าลมหายใจกำลังเข้าหรือออกอยู่ เราจะรู้สึกสงบสุขเพราะมีสติอยู่กับสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดอาการอยาก ค้นพบว่าเมื่อทำอะไรล้มเหลวก็ต้องเกิดทุกข์แบบเสียใจเป็นธรรมดา แต่ถ้าเปรียบความเสียใจเป็นหนองน้ำสกปรก หากมัวจมแช่อยู่ด้วยความขาดสติ เราก็จะเป็นผู้เปียกและสกปรกไม่เลิก แต่ถ้าพิจารณาว่าเราอยู่ในหนองน้ำสกปรก ก็อาจถอนตัวขึ้นจากหนองน้ำอย่างง่ายดาย เพราะเกิดสติเห็นโทษของการมัวจมแช่อยู่กับของสกปรก ค้นพบว่าตอนเดินทอดน่องเรื่อยเปื่อยไร้จุดหมาย เราอาจเผลอเป็นทุกข์แบบฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความคิดหลายต่อหลายเรื่องอาจรุมประดังเข้ามากระทบจิตโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่หากทำความรู้สึกอยู่ว่าระหว่างเดินนั้นกำลังเกิดสัมผัสกระทบที่ฝ่าเท้าซ้ายหรือฝ่าเท้าขวา ผัสสะกระทบจะเข้ามาแย่งพื้นที่ความฟุ้งซ่านในหัวไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง และถ้าเราเพียงพิจารณาต่อยอดว่า ความคิดเป็นเพียงเมฆหมอกความปรุงแต่งทางจิต เฝ้าสังเกตอย่างใจเย็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วดับลงเป็นระลอกระลอก เป็นแพความคิดแน่นหนาบ้าง เป็นสายหมอกความคิดบางๆบ้าง ความรู้สึกว่าเราคิดเราฟุ้งซ่านเรากลัดกลุ้มก็จะหายไป มโนภาพบุคคลไม่มี มีแต่มโนภาพกลุ่มความคิดเกิดดับ เพียงเท่านี้ก็นับว่าปัญญาอันสูงส่งเกิดขึ้นแทนความเผลอเหม่อสเปะสปะได้แล้ว การเจริญสติเป็นของทำได้ทุกคน แต่จะทำได้ทุกที่ทุกเวลาและทุกสถานการณ์หรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกหัดและสะสมความเคยชินที่จะอยู่ข้างในไม่ใช่เอาแต่ออกข้างนอก เจริญสติไปถึงวันหนึ่ง เราจะรู้ซึ้งว่าทุกสิ่งมีขึ้นเพื่อหลอกให้เราเสียใจ เหมือนมีแล้วกลายเป็นไม่มี จะให้ว่าอย่างไรนอกจากเป็นเท็จเป็นของหลอก แม้แต่ตัวเราที่แท้ก็เป็นเพียงรูปนามชั่วคราว เกิดจากเหตุปัจจัยหนึ่งหนึ่ง พอหมดกำลังส่งของเหตุปัจจัยนั้นๆ ก็ต้องปรวนแปรไป เสื่อมสลายหายสูญไป จะอยากอยู่หรืออยากตายก็ต้องตาย ไม่ต่างจากรูปนามของคนอื่น เลือกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจะให้พรากจากขณะยังรักหรือยังชังกัน มรรคผลเท่านั้นที่ไม่ทำให้เราเสียใจ เพราะมรรคผลจะแสดงให้เห็นว่าไม่มีความดับสูญที่น่ากลัว เมื่อใดความทุกข์อันเป็นเท็จหายไป ความจริงอันเป็นบรมสุขก็มาแทนเอง และตรงนั้นเอง นักเจริญสติย่อมบอกตนเองและคนรอบข้างได้เต็มปากเต็มคำว่า ศาสตร์ที่ตั้งต้นสอนให้มองออกนอกตัว คือศาสตร์ที่พาไปพบแต่ความเท็จ มีแต่ศาสตร์ที่เริ่มด้วยการสอนให้มองเข้ามาในตัวเองเท่านั้น ที่สอนให้เห็นความจริง พาไปพบที่สุดของคำตอบอันน่าพึงพอใจได้จริง เดิมทีพวกเราเหมือนหลับไหลอยู่ หลงวนเวียนอยู่กับนิมิตมายาที่เลอะเลือนไปเรื่อยๆ ส่วนพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตื่นแล้ว รู้ชัดแล้วว่านิพพานอันตั้งมั่นถาวรเป็นอย่างไร กับทั้งมีความสามารถในการปลุกคนอื่นๆ ให้ตื่นตามท่าน แต่รสชาติของการตื่นไม่ใช่สิ่งที่บอกเล่ากันได้ว่าเยี่ยมปานใด เป็นสิ่งที่ต้องรู้เฉพาะตน ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจและกำลังใจอย่างใหญ่หลวง คงไม่ใช่แค่อ่านหรือฟังเพียงเล็กน้อย แล้วอิ่มเหมือนช้างได้อ้อยเข้าปากถึงที่ การพยายามหาทางลัดทั้งหมดคือความล้มเหลวในระยะยาว ส่วนการค่อยๆดู ค่อยๆใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับความเป็นอริยบุคคล คือความเป็นไปได้จริงที่จะบรรลุธรรมก่อนตาย หลังจากแสดงวิธีเจริญสติให้คุณได้ทราบโดยสังเขปจนสิ้นไปแล้ว ในลำดับต่อไปนี้ผมก็อยากจะช่วยให้คุณโดยเฉพาะที่เพิ่งเริ่มสนใจ ได้เชื่อมั่นว่าเริ่มต้นถูกจุด เพราะจะเอาตัวคุณเองนั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น ขอประกาศให้ทราบนะครับ ต่อไปชื่อคอลัมน์คิดจากความว่างจะเปลี่ยนเป็นรู้เฉพาะตน ด้วยแนวคิดที่ว่าถ้าเริ่มจากตัวเอง การเจริญสติจะเป็นไปได้จริง และเป็นไปได้เร็วกว่าการนับหนึ่งตามคนอื่น เราจะทำความรู้จักและพูดคุยกันผ่านคอลัมน์นี้ โดยผมจะรับอีเมลจากคุณที่ knowityourself@gmail.com
knowityourself@gmail.com.
ขอให้แจ้งชื่อนามสกุลจริงหรือนามแฝงอย่างไรก็ได้เพื่อเอามาลงไว้ให้รู้ว่าเป็นคำถามของคุณ นอกจากนั้นต้องมีข้อมูลเฉพาะตนได้แก่ 1. อาชีพจะเอาศาสตร์หรือสาขาที่เรียนจบมาก็ได้เพื่อบ่งบอกว่าตัวตนของคุณปรากฏเป็นภาพประมาณใด 2. ลักษณะงานที่ทำอยู่เป็นประจำ หมายถึงสิ่งที่คุณทำอยู่จริงๆเช่นคุยกับคนมากหน้าหลายตาทำงานเอกสารซ้ำซากหรือต้องคิดค้นหาไอเดียแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลา จากข้อนี้ผมจะช่วยแนะได้ถูกว่าคุณควรเริ่มเจริญสติด้วยก้าวแรกท่าไหนจึงจะเหมาะกับสภาพกายสภาพใจในชีวิตจริง 3. ข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติ หลังจากคุณศึกษาวิธีเจริญสติของพระพุทธเจ้ามาแล้วจะในระดับของการอ่านการรับฟังหรือการลงมือปฏิบัติจริง หากมีข้อสงสัยติดขัดอุปสรรคประการใดก็ขอให้ถามได้ไม่เกิน2ข้อ ขออนุญาตย้ำนิดหนึ่งว่าผมจะคุยกับทุกท่านผ่านคอลัมน์รู้เฉพาะตนเท่านั้นจะไม่ตอบเมลเป็นส่วนตัวเพราะด้วยทิศทางของการถามตอบในกรอบเช่นนี้เท่านั้นที่จะช่วยให้เรารู้สึกเป็นกันเองตามแบบฉบับสังคมพุทธที่ช่วยกันพิสูจน์ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่จำกัดการไม่จำกัดสาขาอาชีพแม้อ่านคำถามคำตอบของคนอื่นที่อาจจะยังจี้ไม่ถูกจุดของคุณแต่ก็อาจใกล้เคียงเข้าไปเพราะโดยเนื้อแท้อันเป็นที่สุดแล้ว การเจริญสติเพื่อให้ถึงธรรมก็ไม่พ้นจากการเอาสองมือสองเท้ากับหนึ่งหัวใจนี้เป็นที่ตั้งนั่นเองครับ ขอเพียงได้แง่คิดได้แง่วิธีย้อนดูตัวมากขึ้นก็นับว่าบรรลุเป้าหมายของคอลัมน์รู้เฉพาะตนแล้ว ถ้ายังไม่แน่ใจว่ารูปแบบถามตอบจะเป็นเช่นไรก็ลองดูตัวอย่างสัก 2-3 อาทิตย์แล้วค่อยส่งเมลมาก็ได้ ผมจะไม่เรียงตามลำดับก่อนหลังคือถ้าเห็นว่าน่าสนใจและเป็นเรื่องที่ทุกคนอยากรู้อยู่แล้ว ก็จะนำมาเสนอทันทีครับ แล้วคุยกัน ดังตฤณ นิตยสารธรรมะใกล้ตัวฉบับที่34เสียงอ่านโดย โจโฉหรืออนุสรณ์ตรีโสภา